บ้านทุ่งลุยลาย ใครๆก็รู้ น้ำค้าง สวยหรู เลิศล้น แต่ไม่บันเจิดเพราะเกิดมาจน ชีวิตสับสน สุดซึ้ง เป็นสาวไทย ไกลถิ่น เห็นแต่พื้นดิน กันดาร มีแต่พงไพรสายไฟไม่ผ่านคลองชนประทานไม่ถึง อยากเห็นสีแสงอยากแต่งตัวสวยอยากมีผัวรวยหรูหรา อยากให้โลกลือลงหนังสือดาราถ่ายรูปลงหน้าปกหนึ่ง อยากเป็นดาราใครก็อย่ามารั้ง น้ำค้างจะดัง อย่าดึง ฉันเองมีชื่ออยู่แล้วว่าน้ำค้าง น้ำค้างคนนี้เป็นลูกสาวของแม่คอย และยังมีพี่อยู่หนึ่งคนชื่อพี่ไอ้คลาม พูดถึงพี่ไอ้คลามนะน้ำค้างคนนี้หงุดหงิดหัวใจจังเลย ไม่ว่าน้ำค้างจะทำอะไร ก็คอยมีพี่ไอ้คลามมาขวัดขวางขวัดคออยู่นั่นแหละ วันนี้พี่ไอ้คลามมันไม่อยู่บ้านมันออกไปทำงานตั้งแต่เช้า ได้ข่าวว่าที่วัดบ้านทุ่งลุยลายเขามีงานวัดเขามีดนตรีเขามีสตริงน้ำค้างคนนี้อยากจะไปเต้นสตริงจังเลยถ้างานไหนไม่มีน้ำค้างงานนั้นก็จะกล่อยรีบไปเลยจะดีกว่าก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไล่โดนจังหวะดีดีอัน1 2 3 4พอถึงที่เฮ เฮอีเยอีเยอีเย เฮอีเยอีเยอีเย เฮอีเยอีเยอีเย